อย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่ง กด join แล้วเลือกเลเวล หนึ่ง สอง สาม เพื่อให้เราได้ทำคอนเทนต์ต่อไปนะครับ สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีค่ะแพรวนะคะจากบล็อกของอาทิตย์ค่ะในช่อง
ในช่วง
Wolf in Sheep ช่อง pop art ที่จะทำให้ art ของคุณป๊อป
ทำให้ art มันป๊อปเฉยๆ เออโอเคได้ อันนี้นะครับน้องแตวนะครับที่ host
เย้
host อีกคนหนึ่งของเรา host เราจะมีสองคนนะครับ จะมีกีตาร์กับแหลมนั่นเองนะครับ ต่างกันคนละขั้ว วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวกล้อง Minolta Hi-Matic F ช่วงแรกๆที่คนเล่นฟิล์มกันนะมันฮิตมากเลยนะ
อ่า
ตอนที่มันมีมันฮิตจากไอเนี้ยอะไรนะ อะไรฮอร์โมน
อ๋อ
เอ อมันก็เลยฮิตมากจริงๆแล้วมันเป็นกล้องที่ดีตัวหนึ่งเลยวันนี้พี่ก็เลยจะให้แล้วนั่นแหละเป็นคน test <laughs> พี่ test มาเยอะแล้วงั้นเดี๋ยวเราจะเดิน photo walk ไปเรื่อยๆนะครับในการ test แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า รูปเป็นยังไง อ่าแล้วเป็นการทำความรู้จักแพลวผ่านรูปนะครับ
อืม
ก่อนอื่นต้องใส่ฟิล์มก่อนอ่ะ Kodak Gold สองร้อยนะ
โอเคค่ะ
เอาล่ะ เราจะเดินจากตอนนี้อยู่สถานีวัดมังกรนะครับ เราเดินไปทางนี้ก็ได้
โอเค
อันนี้จะไปเยาวราชนะครับ ถ่าย rangefinder ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
โอเค พี่ก็จะถ่ายของพี่ไปด้วย
เอา
พี่จะอธิบายกล้องไปด้วย
โอเคค่ะ
กล้องตัวนี้นะ Hi-Matic F เนี่ย มันเกิดในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะครับซึ่งไอ้ตระกูลนี้มันมีมานานแล้วตระกูลนี้มันมีต้นตระกูลมัน <laughs> ต้นตระกูล มันตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสอง นะครับ Hi-Matic F เนี่ยที่น่าสนใจมากเลยคืออะไรวะมันเลนส์แบบสามสิบแปดระยะสามสิบแปด อันนี้ส่วนตัวไม่เกี่ยว มันแบบว่ามันเป็นระยะที่แบบเราชอบ อย่างน้อยมันใกล้สามห้าครับการทำงานมันก็จะเป็นระบบโปรแกรมนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรเลยกดอย่างเดียว แล้วก็เป็น rangefinder แค่โฟกัสก็ได้เลยนะครับ ความเร็วชัตเตอร์นะครับมันจะอยู่ที่ สี่วิถึง หนึ่งต่อเจ็ดร้อยยี่สิบสี่รวมไปถึงเวลา sync flash นะครับมันก็จะเป็น หนึ่งต่อยี่สิบเท่านั้น ถือว่าต่ำมากเนาะ ยิงต้องยิงแฟลชกลางคืนจริงๆแล้วบางคนก็อาจจะเคยเห็นสีดำนะครับสีดำสวยอ่ะ สีดำก็จะเรียกว่า Hi-Matic เอฟ พี นะครับ น่าสนใจตัวนี้ถ้าใครสนใจแบบกล้องเบาๆมันเบามากเลยนะจริงๆวัสดุมันจะไม่เหมือนตัวอื่นมันจะไม่เหมือน Olympus ยุคเดียวกันที่มันเหล็กมาก ปกติเดินถ่ายรูปบ่อยปะ
บ้างค่ะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่จะถ่ายแบบถ่ายคนแบบ
ถ่ายคนพี่ชอบเดินถ่ายเปื่อยมา <laughs> เป็นการ relax ปกติคือถ่ายแบบ portrait อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ชอบถ่าย portrait ชอบถ่ายคนจะเป็นแบบว่า
ปะที่มันแบบแต่
<laughs>
pose ไม่เป็นนะคือจริงๆแล้วอ่ะ ไม่ต้องคิดมากเลยอ่ะคือพอมันคิดเยอะแล้วเราจะรู้สึกว่ามันยาก
อืม
คือ composition เป็นเรื่องสำคัญสุดแค่นั้นเอง ตัวเนี้ย พี่ก็วาง composition เติร์ดเติร์ดเติร์ดอย่างเงี้ย คือถ้ามันมีความ balance ระหว่างสองอย่างแค่นี้ก็จบแล้วคุณฟ้าเนี่ยอยู่กัน
อ๋อ อ่า ชอบสีสีอ่ะทุกคน แต่มัน ซูมไม่ได้อ่ะ <laughs> มันซูมไม่ได้อ่ะแต่ว่าชอบอันนั้นอ่ะ
ถ่ายไม่หมดไม่ได้กลับบ้านอ่ะ
อุ๊ย แรงอ่ะ วังโลด อืมแต่อันนี้น่าจะโฟกัสแต่เมื่อกี้ไม่รู้โฟกัสเปล่าอ่ะ
ลองถ่ายใหม่ก็ได้
ที่ถ่ายถ่ายมาไม่รู้โฟกัสเปล่า
ไม่แน่หรอกบางทีอาจจะพอดี
ไม่น่า ถ่ายไม่ถ่ายคนนะพี่ซันมายืนสิถ่ายคน
นึกว่าเอาแบบเป็น
เอาแบบเอาแบบ
คาเล
เหยียบ อ่ะฮะ โอเค นี่ค่ะ สรุปก็คือไม่โฟกัสทั้งมวลเลย นะคะ
ครับ
ก็คือรูปแพลวจะเบลอร์หมดเลย นี่ก็เกลสวยนะอะไร <laughs> อะไรอะ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เมื่อกี้เห็นอะไรแบบแบบ วะ เห็นปะเนี่ยมันแบบแบบอ่ะ ก็คือรูปที่ออกมาก็จะเป็นแบบว่างงถ่ายอะไรอ่ะ แต่ปกติแพลไม่ค่อยได้ถ่ายสตรีทอะแบบ หมายถึงว่าไม่ค่อยได้แบบเดินเพื่อแบบถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ยแบบน้อยมากปกติจะแบบ ตั้งใจเพื่อไปถ่าย อะไร บางอย่างเลยแบบถ่ายคนเลยอะไรเงี้ยถ่ายให้เพื่อนถ่าย portrait น้อยมากที่แบบเดินเรื่อยๆแล้วก็หาอะไรที่แบบสนใจถ่าย ไม่ทันอ่ะ
ไม่มีจอพับ
<laughs> ไม่ทันอ่ะทุกคนคราวหน้าแบบขอแบบ auto focus เลยไหมยิงรัวๆเลยได้ไหม
ไปท่าเรือ
อ๋อ
ไปดูท่าเรือ อันนี้
เมื่อกี้คุณป้าขำเราหรือเปล่าหรือว่าขำ <laughs> ขำอะไร
ถ้าชอบคอนเทนต์ของพวกเรา อย่าลืมเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท wolf in sheep ดอท co และคลิกที่ปุ่ม Donate เพื่อให้เราได้ทำคอนเทนต์ต่อไป
เออ มันก็เจ๋งอ่ะเขาให้ถ่ายไหมเนี่ย
กระพริบนี่คืออะไรวะแบตจะหมดเหรอ
แนะนำค่ะทุกคน ผู้หญิงที่อยากผอมนะคะมาเดินกับพี่สัน <laughs> รับรองว่าผอมชัวร์ <laughs> เฮ้ยแมงมุม ของจริง
แมงมุม
อืม ไม่มัน
วิ่งยากยาก ถ่านนะอีกอย่างหนึ่งก็คือถ่าน จริงๆแล้วมันไม่ใช่ แอล อาร์ สี่สิบสี่ นะครับ แต่ว่าเราก็ใช้ แอล อาร์ สี่สิบสี่ แทน สี่เม็ด แต่ว่าต้องทำให้มันแตะขั้วกันดีๆ ตื้อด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 ื้อ ดื้อดื้อ มันจะมี ถ่ายไงให้มันดูแบบ
ทำไมตู้เย็นถึงมาอยู่ตรงนี้
ทำไมต้องมีตู้เย็นตรงนี้
เออทำไมต้องมีตู้เย็นตรงนี้อะ ก็ไอ้นี่ไงกินน้ำไง เล็งตั้งนานถ้าไม่เข้านี่ แย่เลยนะเนี่ย เรามาแบบเป็น เอ็ม วี วันนี้ ไม่เน้นพูด รู้สึกแบบ อยากถ่ายอะแบบ <laughs> อยากถ่ายคือหมายถึงว่าอยากอยากให้ตัวเองไปยืนถ่ายข้างๆ <laughs> ถ่ายให้หน่อยดิ เนี่ยถ่ายถ่ายกับน้องถ่ายกับน้องถังอะ
นะ หน้ามืดขยับมาหน่อย เออ อีกคนเออจานนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเรามาดูกัน <laughs>
อ่าก็จบแล้วนะครับ <laughs> สำหรับการเดิน สำหรับน้องแพรวครับเป็นไงบ้าง
ดีค่ะสนุกดี
สนุกไหม
สนุก
เคยเดินอย่างนี้ไหม
เคยเดินแต่ว่าไม่ไม่
ไม่เยอะเยอะขนาดนี้
ไม่ ไม่ค่อยได้แบบถ่ายขนาดนี้เป็นจริงๆเป็นคนแบบถ่ายยากอะหมายถึงว่า
อ๋อ อ๋อ
ถ้ามันไม่แบบ
ดีจริงๆอืม
เออก็จะไม่ค่อยกดถ่ายเลยเพราะว่ากลัวเปลืองฟิล์มด้วยเออเป็นคนขี้งกแต่ว่าอันนี้แบบพอยิงเรื่อยๆก็เออสนุกดีเหมือน
ใช่คือจริงๆแล้วอ่ะถ่ายไปเถอะ
เออ
ถึงแม้ว่าจะดูเปลือง แต่
เหมือนเรายิงดิจิตอลเลยวันนี้
สำหรับตัวกล้องวันนี้เป็นไงเบาสบายรู้สึกชอบไหม
เบามากเออเบามากแบบไม่หนักเลยแบบพกได้
อืม ใช้ง่ายด้วย
ใช่เดินไกลๆก็โอเค
อืมตัวนี้ อืมน่าสนใจมากเลยนะจริงๆแล้ว
อืม
เลนส์ระยะสามแปดเนี่ยที่ที่ทำให้พี่สนใจแล้วก็ความกว้างรูรับแสงก็ สองจุดเจ็ด มันมันทำไมต้อง สองจุดเจ็ด ต้อง สองจุดแปด ก็ถือว่าไวใช้ได้นะครับไม่ได้
อืม
ไม่ขี้เหร่เลย พี่สำหรับพี่พี่ให้คะแนน body พี่ให้สามครึ่ง เพราะว่าวัสดุมัน วัสดุมันจะป้องแปงกว่า ดี ซี แต่ว่าข้อดีคือมันเบาไง
เบา
เออมันทำให้มันเบา
อืมเบาจริง
ฟังก์ชัน ฟังก์ชันก็ไม่มีอะไรเลยมีแค่เช็คแบต
อืม
ที่ให้สี่ละกัน คือมันก็เพียงพอสำหรับการถ่าย ความรู้สึกในการใช้ เป็นไง
ดีค่ะเบาอืมหนูว่า
ให้กี่คะแนน
เต็มห้า
อ่า
สี่เออประมาณสี่อืมเบาใช้ง่าย
อืม ครับ
ใช่
คุณภาพภาพที่ให้จริงๆแล้วอ่ะมันสู้ ดี ซี ไม่ได้แต่พี่ก็ให้เท่าๆกันละกันสี่ จริงๆว่าใกล้ๆกันแต่ ดี ซี ดีกว่า ส่วนโดยรวมคุ้มไหมก็ คุ้มคุ้ม พี่ให้สี่ครึ่งเลยคุ้ม ใครสนใจก็จะบอกว่าราคามันไม่ได้แพงเลยนะ คือคนชอบไปเล่น คอมแพคกันไง จริงๆแล้วกล้องยุคเจ็ดสิบดีๆเยอะแล้วก็ราคาไม่แพง ครับลองหันมาเล่นยุคนี้กัน มันก็ไม่เร็ว ดูภาพได้ครับได้ภาพจากน้องแพรว ก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับอย่าลืมกด
Like
subscribe
subscribe
กดไลค์
กด like subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊ง
เย้